ครับผมสวัสดีครับมาทดสอบบิน
แล้ว
สี่ห้าศูนย์ แอล นะครับ สี่ห้าศูนย์แอล
ทำไมไม่เอาไมค์มา
ฮะ ไม่
เออ
ไม่ทองคำมาเหรอ <laughs> สี่ห้าศูนย์ แอล นะครับผมนะตัวนี้เป็นงานซ่อม นะครับงานซ่อมงานเซตนะครับผมก็ เหลือ servo หางนะครับผมอ่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับ นะฮะ พอดีพี่ลูกค้าบอกเดี๋ยวเอาไปเล่นก่อน ตัวนี้เล่นเป็น high volt นะครับหกเซลล์นะ
เบาเสียงนิด
หกเซลล์นะครับผมหกเซลล์
ดังๆได้ไหม
ดังๆเหรอ
พูดเสียงอ่ะให้มันดังๆแบบเนี้ยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เจ็บคอ
อุ้ย เสียงเมียไม่เห็น
<laughs> อ่า โอเคไปไม่เป็นเลยนะครับผมลมแรงมากนะครับผม
โคตรแรงอ่ะ
นะเดี๋ยวมาทดสอบบินนะครับผมตัวนี้ความยาว main base สามหกศูนย์นะครับ ตัวนี้ตัดคันเร่งนะตัดคันเร่งตัวนี้ idle idle สาม ดี idle ตีลังกานะครับผม ถ้าไม่เก่งก็อย่าเพิ่งเล่นนะครับ idle ตีลังกาตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่างช่างตีลังกาให้ดูหน่อย
ตีลังกาคนใช่ไหม
ทำไมต้องต้องทันมุกด้วยอ่ะ ทันมุกหนูหนูจะเอาอะไรเล่น
อ่า ดูกัน ใส่ยาก ครับผมมาทดสอบบินกันนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ soft start นะฮะเร่งไปได้เลยนะครับผม สองขีดครึ่งค้างไว้นะครับรอให้สุดเสียง เห็นไหมครับสุดเสียงมันจะวีดอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับ
เห็นลำเหลือง
เคบาเคบาเคบาน้ำเงินนะครับผมลำนี้นะฮะ
ทำไมหนูเห็นเป็นสีเหลือง <laughs> โอ้หางก็เหลืองลำก็เหลือง
เป็นอะไรที่แบบเด่นมากๆครับ อุ้ยลม
โอ้ยลมแรงมากเลยอ่ะไม่ต้องตกใจ มันเป็นกระเสียงลม
โอ้โหลม อีพ่ออีแม่ลม
เฮ้ยลมแรงมากเลยลมบนนะยิ่งแรงเธอ
เนาะ
เออเอาแค่ต่ำๆก็พอ
มันต้องบินผ่าลมไปเลย
ดูดิโอ้โห อืม เมื่อกี้เธอเบาเครื่องเหรอ เมื่อกี้เธอเบาเครื่องเหรอ
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ก็เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวปรับ ลมมันแรงนะครับผมนะฮอก็จะมีอาการวูบวาบเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะลมมันแรงมาก
ไม่ต้องไปตามกับเจ้าเจ้าถิ่นนะเจ้าถิ่นมา นั่นน่ะลำส้มๆนะ
นี่ไถ ก็ เอาแค่นี้พอนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะไม่ได้เล่นครับผม <laughs> นะฮะก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ สมรรถนะสูงนะครับผมกับลำนี้นะครับผม สี่ห้าศูนย์ แอล นะฮะพอดีลมมันแรงนะฮะต้องบอกว่าลมแรงมากลมกระชากเลยฮะ ก็ อ่านะครับผม
กลับมา
เทิร์นรถหลังให้หน่อย
เอาเลยว่าง
ก็สำเร็จผ่านไปได้สวยนะครับผมกับ สี่ห้าศูนย์ แอล ของพี่ของพี่ลูกค้านะครับผม
ที่ไหน
ของพี่ลูกค้าสุโขทัยครับผม ดอกไม้ริมทางนะของพี่ดอกไม้ริมทาง นะก็เอาไปฮอปบินเดินทางสวยๆได้เลยนะครับผมถ้าฝีมือถึงแล้วก็ตีลังกาให้ชมบ้างนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์โดรนเกษตรโดรนซิ่งนะครับผมก็ยินดีรับทำนะฮะในราคาที่ไม่แพงนะครับผมสินค้าดีมีคุณภาพได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมทุกลำจะต้องผ่านการเซ็ตด้วยตัวผมเองนะฮะรับประกันว่าบินได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมราคาไม่แพงนะครับผมกับ ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผมนะ YouTube นะฮะกับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่องนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อไปจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ <laughs> จะได้ไม่พลาดนะฮะจะได้ไม่พลาดในการรับชมนะคลิปต่อไปนะครับผม ฝากช่องอ่าแล้วก็ อยากจะติดต่อนะครับผมก็ทาง Facebook นะครับผม Facebook นะฮะ สมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่องนะฮะทักแชท กันเข้ามาได้เลยนะฮะอยากจะสอบถามเกี่ยวกับงานประกอบงานซ่อมงานเซต พี่ลูกค้ามีอยู่แล้วอยากจะทำอยากจะเซตก็รับทำนะครับ
ทำอย่างอื่นอะ
ทำหมด
ทำอะไร
อะไรก็ทำ
<laughs>
<laughs> นะทางช่องทางไลน์ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับผมยินดี
ให้บริการ
รับซ่อม ทุกรูปแบบ นะรับซ่อมทุกอาการ รถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์รับซ่อมทุกอาการไม่ว่าจะพังขนาดไหนก็ซ่อมได้หมดนะอยู่ที่พี่ลูกค้า พอใจนะฮะ ไหวเราทำให้ราคาไม่แพงมากเราจัดให้แต่ถ้ามันสูงเกินไปไม่คุ้มกับซื้อใหม่ก็จะแนะนำนะไม่มีการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีการหลอกนะก็คือ
คลัตช์หลุดเฟืองแตก
อ่า
มอเตอร์ดับ
อืม
ใบพัดไม่ได้
อืม <laughs> ขอบคุณมากครับผม
<laughs>
สวัสดีครับ